ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ขู่สู่คนครับผมมื้อนี้ก็บ่าวเชียงคานก็ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเป็ดหน่อยเนาะ พอดีลง เป็ดใหม่ครับพี่น้องลงหาลอยโตคือเก่าครับ เอามาสดๆร้อนๆแล้วครับ ตอนนี้กำลังเอาเหยื่อให้ กินแล้วก็น้ำวิตามินครับเอาไม่ไม่หิวน้ำครับพี่น้องเขาก็ต้องเอาน้ำให้มันกินเนาะ เพราะว่ามันเดินทางมาไกลเติบครับ มาจากจังหวัดครับพี่น้องไกลเติบหลายโลอยู่ ก็เลยเอามาหอนก็ต้องหิวน้ำแน่เนาะเราก็ต้องเอาน้ำมันกินเพื่อมัน มีแห้ง ขี่รถมาไกล อ่าหิวน้ำยังคักครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชียงคานเองกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเป็ดน้อยคือเก่าล่ะครับ ก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับ เด้อ ตอนนี้ก็
ฮะ มาเต้นแบบไหน
กำลังกินน้ำครับลูกเป็ดเอามาใหม่ๆครับพี่น้องเอ้ยงามหลายครับ ศพเพิ่นกับสีชมพูอ่อนครับงามคักครับพี่น้อง เอ้ยกินน้ำยังคักเลย ครับผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพาพี่พาน้อง เบิ่งรายละเอียดต่างๆ การดูแลลูกเป็ดขั้นต้นเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกเป็ดผมได้เอามาใหม่ๆเนาะ
ฮะ แมน ก่อนสงกรานต์
ว่าการดูแลเฮาดูแลแบบใดครับ มันจึงสิบ่ตายครับพี่น้อง
ก็แล้วแต่ก็คือถามว่าขายสงกรานต์นะคือสงกรานต์น้ำบานก็ได้
เอ่อมาเบิ่งคลิปบ่าวเชียงคานนะครับเด้อ แล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแล้วก็ซอยกดติดตามบ่าวเชียงคานนำครับมันสิได้เบิ่งคลิปต่อๆไปเลยครับ
สิบเจ็ดก็มาเอาเพราะ เดี๋ยวว่า
ก็ผมมาฮอดก็ให้
ไอ้เจ้าที่มาจับหกสิบพอดีเขาโพดไปนะโพดไปแล้วมันก็เลย
เอาลงจากรถแล้วก็มาพักฟื้นก่อนครับ จากประมาณการที่เฮากาไว้นะพอดีนะครับ
ที่โพด ไอ้บอที่สามนั่นล่ะว่าห้าสิบเจ็ดแม่งก็เรื่องมากแค่เขาโพดไป
ให้เป็ดน้อยมันปรับสภาพอากาศก่อนครับเขาจึงเอาไปเทครับ
เออ เลยก็เลย บอกขายแล้วล่ะก็เลยบางสิ
พอเอาไปเทเลยบางเทื่อมันอาจสินอกจังซี่นะเฮาต้องให้มันปรับสภาพอากาศก่อนเพราะว่าบางเทื่อมันนั่งรถมาไกลเนาะ
มันก็โทรมาจากจากเราเอ็ดโทรมาว่ามึงเอาไปส่งมื้อนี้ แม่มึงเอาไปส่ง ฟังคุณ ไปโทรมาเลยว่าเป็ดมันมีอยู่ได้อยู่ดอกรถนึงก็คือไปเอาอยู่ราศีนำนะ
ขี่รถมาไกลถืกลมแน่ถืก ความร้อนแน่จังซี่
อืม
มันปรับสภาพบ่ได้เฮาต้องเอามาให้มันอยู่ห่ม
ยังบ่ฮู้เลย
แล้วปรับสภาพก่อนให้มันอยู่ปกติเนาะเพื่อจิตใจมันดีขึ้น ปรับสภาพได้แล้วเฮาค่อยเอาไปไว้โลกมาที่เฮาเตรียมไว้เนาะครับพี่น้อง ส่วนโลกที่ผมเตรียมไว้ตอนนี้ก็คือว่าผมก็เดินสายไฟเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเป็ดห้าร้อยโตนี่
โตตัวมาตอน เออนั่นละ
การใส่หลอดไฟมันต้องใส่อยู่ราวๆ
ไล่มากันยาก เมื่อเขาว่าอย่างไปให้ไปตัด
ห้าหลอดครับพี่น้องเพื่อ บ่ให้มันทับกันเนาะให้มันแยกกันอยู่
ก็ได้ให้ทั้งคุณจับขา
คันเฮาใส่หน่อยมันสิมาอยู่หม้องเดียวแล้วมันสิมาทับกันครับพี่น้องแล้วไอ้ตัวข้างล่างมันสิตายจังซี่นะ
นะ เข้ามานะ
เพราะว่าประสบการณ์เป็นสันครับประสบการณ์เป็นสอนเฮาเนาะ ไอ้ผู้มือใหม่หาเลี้ยงก็เบิ่งคลิปผมให้จบแล้วก็ จะได้ดูดูแลเป็ดหน่อยถูกต้อง เพราะว่าผมก็ถือว่ามีประสบการณ์เติบอยู่ครับพี่น้องว่าเลี้ยงไปหลายรอบแล้วครับ เพราะว่าเลี้ยงตลอดเนาะจึงมีประสบการณ์และเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือมือใหม่หัดเลี้ยงมันจึงสิฮู้ว่าวิธีการดูแลดูแลว่าไดครับ มันจึงสิ บ่ตายเนาะ รายละเอียดต่างๆผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเพื่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าการดูแลลูกเป็ดดูแลจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะ
ไปออกขึ้นตะโดนอะไรนี่เขาไป
ครับ ก็ผมก็เตรียมน้ำคือเราต้องไปซื้อวิตามิน บี สิบสอง มาเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วพอมาฮอดเราก็ใส่วิตามิน บี สิบสอง ผสมน้ำเลยครับผสมน้ำให้เรียบร้อย เราก็ไปตั้งไว้ในโลกที่เราเตรียมพร้อมแล้วครับ ส่วนโลกเราก็ต้องเอาแกบมาลงเป็นหยังเหตุผลที่เอาแกบมาลงครับพี่น้องเพราะว่า ป้องกันความชื้นครับเพื่อเป็ดเราสิใหญ่มันก็หลายมื้อจั่งซี้ เราก็ต้องป้องกันความชื้นของพื้นดินเนาะเพื่อให้พื้นดินแห้งตลอดเป็ดขนเป็ดมันจึงบ่เปียกครับพี่น้อง แล้ว การดูแลมันก็สิง่ายขึ้นนะขนมันเปียกเดี๋ยวมันเกิดมันเป็นโรคปอดหรืออิหยังต่างๆมันก็สิดูแลยากครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิ ติดเชื้อเนาะเราก็ต้องเอาใจใส่เป็นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับพี่น้องเอาใจใส่อาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อมันแข็งแรงแล้วเราเบิ่งประมาณการว่าเออมันแข็งแรงแล้ว รอดแล้วสิ คอยปล่อยลงหนองเพราะว่าของผมมีหนองครับ หันมันแข็งแรงผมก็สิปล่อยลงหนองไปธรรมชาติที่ผมเคยเฮ็ดครับปล่อยไว้ธรรมชาติแล้วก็ดูแลขั้นต้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดูแลไก่หมาอีกาสิแล้วสิยานอีแหลวอีหยังมาแซวไปกินเนาะ ครับผมผมก็ต้องดูแลเพราะว่าหันเฮาปล่อยธรรมชาติในเป็ดไปสิใหญ่ไวกว่าปกติครับพี่น้อง ทำเคยเลี้ยงแล้วก็เนื้อก็สิดีเนื้อแน่น มันครับพี่น้องลูกค้าขายกับลูกค้าก็บ่ตีนำครับ พี่น้องครับ ก็เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
เออหน่อยโตนะให้อันเดียวพอ
ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่มกราคมหกสี่ครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดรายละเอียดการเลี้ยงเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะผมก็เอามาลงแล้ว วันนี้รายละเอียดต่างๆผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยครับจดฮอดอัปเดตไว้ให้เห็นตั้งแต่ให้ฟัง จนฮอดขายแล้วครับพี่น้องสิอัปเดตไปเรื่อยเนาะ ตั้งแต่มือลงจนฮอดมือขายครับพี่น้องก็ กดติดตามบ่าวเชียงคานไว้ครับจะได้รู้รายละเอียดต่างๆเนาะ ผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮ็ดคลิปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ น้ำที่วิตามิน บี สิบสอง ผมก็ใส่กระป๋องไว้ครับมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เอ่อ เตรียมพร้อมเนาะ
เอาไป
ตอนนี้ก็เทเรียบร้อย
อยู่อันไหม
เท่แล้วครับพี่น้อง
ครับพี่น้องเทเทเลยครับเพราะว่ามันปรับสภาพได้แล้วครับเข้ากับเทเลย
ตอนนี้เท่แล้วเป็ดเอามาใหม่เนาะ
เก็บเก็บทับ
เอ
เทลงขี้ดินเลยครับ
อ
ลงอยู่
มาอยู่บ้านใหม่กับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ที่เขาเตรียมพร้อมไว้นะเขาก็เทเลยครับ
อย่าทับนะ
ใหญ่ไวๆเออสุดยอดพี่น้องแกบทับเลยว้าย
เปิดที่แก็บทับ แก็บทับครับพี่น้องโอ้คุณดีด
เอาเอา
ได้ละ
ลองเลยหาวคักครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลย
เอา หลุดออกปันยังเลย โอ้สุดยอดแห้งครับ
นี่แหละครับลูกเป็ด
ตัวนี้อ่อน
งามหลาย
เหลืออีกถาดหนึ่งครับพระท่านมาเทครับพี่น้องครับ
อืม งามหลายครับพี่น้องลูกเป็ดหน่อย
อ่อนออนไลน์อยู่ลูก
เอามาใหม่เนาะ เอามามือนี้ฮอนสดๆร้อนๆเลยครับ ตัวใหญ่ขายหมดไปแล้วก็ซื้อมาใหม่เนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆ เป็นธุรกิจหมุนเวียน ครับพี่น้อง
พอดีว่าเฮาเทไป ถาดหนึ่งแล้วครับพี่น้องตัวนี้เฮาก็เลยต้อง
ถ่ายพอดีครับ
ซอยหยุมออกครับกันว่าไปเทเทอะไรเดี๋ยวมันทับกันตายครับพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งมีแต่ตัวงามเลยครับ จอยดีครับ
ลูกเป็ดลงไหมครับพี่น้อง
ถือว่า
หลังจากขายตัวใหญ่ไปแล้วก็ลงไหมครับ
เป็นการลงทุนเนาะ ดีก็อยู่ซื่อๆครับพี่น้องเลี้ยงเป็ด ยามว่างเฮาก็ดูแลเกลือเหงื่อ
ธุรกิจหมุนเวียน
หลังจากเลิกงานมานะครับพี่น้อง
พอได้ใส่ได้สอยเนาะ เออสุดยอดเลย
สิอัปเดตให้พี่น้องยศได้ขายแล้วครับ รายละเอียดต่างๆเนาะ ติดตามเบาเชียงคานเนาะ ที่สถิติรายละเอียดต่างๆการเลี้ยงเป็ดครับพี่น้อง เป็ดบาบารีครับที่เอามาเลี้ยงเพราะว่าการ ท้องตลาดเขาต้องการครับพี่น้องเขาต้องเลี้ยง เป็ดที่ท้องตลาดเขาต้องการเนาะจึงขายง่าย สะดวกครับพอใหญ่ปื้มเขาก็ประกาศขายเลยสำบายครับพี่น้อง
ได้มาใหม่ๆครับพี่น้องตอนนี้กำลังผสม
เดี๋ยวมันเปียกอะไรวะอะไรนี่ ไปตั้งใจมากเครียด
ยา วิตามิน ให้เป็ดน้อยครับ เป็ดมาใหม่ๆมันเครียดเนาะ ต้องเอาน้ำ ให้นี่ วิตามินนี่ครับ ผู้ใดเลี้ยงเป็ดก็เขามาเบิ่งแล้วก็ติดตามไปจบแล้วครับจะได้หูสูตรครับผม
ส่วนหลอดไฟก็ให้ใส่หลอดร้อยวัตต์เด้อครับเด้อหลอดไฟใส่หลอดร้อยวัตต์ครับ มันจึงสิร้อนครับ มันจึงบ่หนาวเนาะถ้าใส่ หกสิบวัตต์ความร้อนมันสิบ่เกิดครับพี่น้อง เราต้องใส่ร้อยวัตต์ ความเกิดมันสิร้อนครับ ยามแลงมาเป็ดมันสิมานอนใต้หลอดไฟเนาะเอากระจายได้เข้ากับเบิ่งประมาณเนาะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ได้เข้ามาเบิ่งบ่าวเชียงคานครับ เข้ามาแล้วก็ติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับ
บ่ต้องไปโดนัทดอก
ตอนนี้ก็อาหารมาแล้วครับอาหาร
อ่าแล้วครับพี่น้องออกไป
เอาอาหารให้กินพร้อมครับ
สบอน
ตัวใดหิวที่แข็งที่โตใหญ่ก็สิได้กินอาหารครับพี่น้อง บางตัวมันก็บ่ทันได้กินอาหารดอกว่ามันใหม่ บางตัวมันใหญ่แข็งแรงพอกินได้ก็กินครับ อาหารก็ให้แบบบุฟเฟ่ครับพี่น้องกินมืดมือคือเก่าคือเดิม <laughs> อ่าได้ยินเสียงหัวเราะบาคูเวตกับพวกแห้งแล้วครับพี่น้อง แซวผม เว่าบ่ทองต้องทำใจครับ
บ่ว่ากูเห็นเป็นคนอารมณ์ดีนะเอาว่าม่วนเว้านัว
<laughs> คนว่าบ่ทองครับพี่น้องเว้ย เกิดมาเว่าบ่ทองคือหมู่เนาะบ่เสียงข้าน
กูได้เอาดังเว้าเนาะ
เว่าบ่ค่อยทอง เว้าหยังก็ตกตกลืมคำคามมันว่า ลิ้นมันแข็งครับพี่น้องโอ้บ่ทันได้ถอนบ่แล้ววะโอ้ยคักหลายเนาะ
อะไรพี่น้องครับพี่น้องบอกไปสมองสบอนครับ
<laughs> ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ขอบคุณพี่น้องของบ่าวเสียงคานทุกคนเนาะที่ซอยติดตามบ่าวเสียงคาน แล้วก็
ปาเต็บนี่อยู่ครับ
ซอยกดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณสุขูสุคนครับ บ่าวเชียงคานขอขอบคุณเด้อที่ติดตามบ่าวเชียงคาน ผู้เข้ามาแล้วที่ยังบ่ทันได้ติดตามบ่าวเชียงคานก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับผม